คนเมียนมาที่เข้ามาอยู่กับไทยนะตอนนี้ ขอให้พี่น้องชาวไทยเราได้มองเขานะครับว่าเขาเป็นคนที่มาร่วมชะตากันกับเราในฐานะที่เขาเข้ามาใช้แรงงาน เขามาเพื่อช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเรา เนื่องจากเราต้องใช้พึ่งแรงงานของพวกเขา คนไทยไม่ทำงานด้านที่พวกเขาทำงั้นเขามาช่วยเราอยู่ แล้วเขามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับเรา มากันเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรก็แล้วแต่จะถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ณวันนี้เราเป็นญาติกันเราเป็นพี่น้องกัน ในเมื่อเขาเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเขาเกิดเหตุนี้ขึ้นมา ขอความเข้าใจของพี่น้องประชาชนของเราได้ดูแลซึ่งกันและกันนะครับ ยามเจ็บป่วยได้ไข้ เราดูแลเขาเราจะได้ใจ แล้วก็ได้คนมาทำงานในช่วงที่เราหายไป เขาก็กับเราก็จะอยู่กันเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันงั้นฝากความรู้สึกนี้รู้สึกดีๆ อย่างนี้เผื่อแผ่ไปถึงทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ninew channel นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ ninew channel ก็ได้นำเอาคลิปวิดีโอจากแอปพลิเคชัน TikTok ของคนเมียนมาที่อาศัยและทำงานอยู่ในประเทศไทย ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นคลิปวิดีโอการ duet ระหว่างคนเมียนมาและโฆษกสบคค่ะ ซึ่งเชื่อว่าใครหลายๆ คนต่างก็เคยได้ฟังและได้ยินคำพูดของท่านโฆษกสบคเมื่อวานนี้ที่ท่านได้กล่าวออกมานะคะ และเข้าใจว่าแรงงานเมียนมาหลายท่านที่เข้าใจภาษาไทยฟังพูดและฟังภาษาไทยรู้เรื่อง อาจจะเข้าใจความหมายที่ท่านได้สื่อสารไป ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ ทางช่อง ninew channel ก็จะนำเอาบทความบทความหนึ่ง จากเพจเลี้ยงลูกนอกบ้านนะคะ ซึ่งเขาได้เขียนไว้ว่า ข่าวการติดเชื้อโควิดของแรงงานข้ามชาติจากประเทศเพื่อนบ้านทำให้เราเห็นปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจ คนพม่าคือคนอื่น การปฏิบัติกับคนพม่าจึงเหมือนกลายเป็นจำเลยสังคม เป็นตัวสร้างปัญหา เป็นที่น่ารังเกียจ เป็นกลุ่มคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ เป็นกลุ่มคนที่สร้างความเดือดร้อนไปทั่ว และอีกมากมาย การพูดถึงคนเมียนมาจึงเต็มไปด้วยถ้อยคำที่ดูถูกดูแคลน ไอ้พวกนี้ พวกพม่า พวกแรงงานชั้นต่ำ คนพม่าเป็นคนอื่นที่มีฐานะทางสังคมต่ำกว่าคนไทย ถูกรังเกียจ ถูกลอยแพ ถูกไล่ ถูกขัง ถูกล้อมรั้วลวดหนาม การถูกปฏิบัติที่ไม่ได้ถูกความเคารพ หลายครั้งก็นำมาซึ่งการหนีตาย เอาตัวรอดเพื่อให้ตัวเองปลอดภัย นั่นก็อาจนำมาซึ่งการแพร่กระจายของโรคที่ไม่สิ้นสุด ซึ่งในฐานะที่เพจนี้เป็นเพจของพ่อแม่ สิ่งสำคัญมากๆที่เราควรสอนลูกหลานคือการที่เราทุกคนมีความเท่าเทียมกันในความเป็นมนุษย์ เราอาจแตกต่างกันด้วยหน้าตา ผิวพรรณ เชื้อชาติ ศาสนา ฐานะ การศึกษา สูงต่ำดำขาวที่เราไม่สามารถเลือกเกิดได้ แต่ในความแตกต่างเหล่านั้น ไม่เคยทำให้ใครเป็นมนุษย์มากกว่าหรือดีกว่าใคร แม้เราทุกคนจะมีความแตกต่างกันไม่ว่าเรื่องใด แต่สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนมีเหมือนกันคือ สิทธิเสรีภาพ ศักดิ์ศรี และความต้องการขั้นพื้นฐาน ความต้องการขั้นพื้นฐานมนุษย์ทุกคนต้องการการอยู่รอด ต้องการความปลอดภัย ต้องการที่อยู่อาศัย ต้องการปัจจัยขั้นพื้นฐาน ต้องการความเข้าใจ ต้องการความรัก ต้องการความเคารพจากผู้อื่น การเข้าใจความเท่าเทียมกันในความเป็นมนุษย์ของผู้อื่น มีความเข้าใจความหลากหลายและความเข้าใจหัวใจและความทุกข์ของคนอื่น ไม่เหยียด ไม่เหยียบย่ำ ไม่กดต่ำ ไม่ดูแคลน ไม่ยโสโอหัง เพราะแม้เราจะไม่มีใครเคยเหมือนกัน แต่เราล้วนเป็นมนุษย์ที่เท่ากันนั่นเอง ถ้าเราเข้าใจคนเมียนมาเป็นมนุษย์ เราจะเข้าใจการหนีตายข้ามประเทศมาพื้นที่ปลอดภัย มีการรักษาที่เป็นชั้นนำ มีค่าแรงที่ดีงามกว่าประเทศบ้านเขา ว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องเกิดขึ้น เนื่องจากมนุษย์ทุกคนต้องการความอยู่รอด ซึ่งเป็นความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์นั่นเอง เราอาจจะกลับมาตั้งคำถามว่า ทำไมเราไม่ได้ป้องกันการข้ามแดนที่ผิดกฎหมาย ใครรับประโยชน์จากอะไรเรื่องเหล่านี้ ถ้าเราเข้าใจความเป็นมนุษย์ เราจะปฏิบัติกับคนเมียนมาด้วยความเคารพกัน ช่วยเหลือพวกเขา ความเข้าใจว่าไม่มีใครอยากติดเชื้อ ไม่มีใครไม่อยากตรวจ ไม่มีใครที่อยากตาย ไม่มีใครอยากจะสร้างปัญหา เราจะปฏิบัติกับเขาด้วยความขอบคุณที่เขาเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่ช่วยเศรษฐกิจของประเทศไทยมาอย่างยาวนานจนถึงทุกวันนี้ เราจะทำให้พวกเขารู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งแทนการรู้สึกว่าเป็นคนอื่น ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันแบบได้รับความร่วมมือ ความร่วมมือที่ช่วยทำให้เราทุกคนปลอดภัย และเมื่อเราสามารถมองเห็นที่อะไรที่ไม่ใช่ปัญหาของตัวบุคคล เราจะมองเห็นสิ่งที่เป็นปัญหาเชิงระบบและโครงสร้าง แล้วเราจะรู้ว่าแล้วปัญหานั้นมันไม่ใช่แค่พวกเขา แต่มันต้องเป็นพวกเราทุกคนที่ต้องก้าวผ่านปัญหาเหล่านี้ไปด้วยกัน ดังนั้น คนเมียนมาหรือแรงงานเมียนมาที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย เขาคือเพื่อนบ้านของเรา เขาคือคนที่ช่วยเหลือประเทศไทยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยให้อยู่รอด ซึ่งถ้าไม่มีแรงงานของคนเมียนมา ในงานบางงานคนไทยบางคนอาจจะไม่ทำ คนไทยไม่ทำงานที่พวกเขาทำกัน ดังนั้นเราจึงต้องเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ขาดแคลนใดคนใดคนหนึ่งเป็นไปไม่ได้ เมื่อถึงภาวะวิกฤตแบบนี้เราจะต้องจับมือกันก้าวข้ามผ่านไป ให้ได้
คนเมียนมาที่เข้ามาอยู่กับไทยนะตอนนี้ขอให้พี่น้องชาวไทยเราได้มองเขานะครับว่าเขาเป็นคนที่มาร่วมชะตากันกับเราในฐานะที่เขาเข้ามาใช้แรงงาน เขามาเพื่อช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเราเนื่องจากเราต้องใช้พึ่งแรงงานของพวกเขาคนไทยไม่ทำงานด้านที่พวกเขาทำเพราะฉะนั้นเขามาช่วยเราอยู่แล้วเขามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับเรามากันเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรก็แล้วแต่จะถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ณวันนี้เราเป็นญาติกันเราเป็นพี่น้องกัน ในเมื่อเขาเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเขาเกิดเหตุนี้ขึ้นมาขอความเข้าใจของพี่น้องประชาชนของเราได้ดูแลซึ่งกันและกันนะครับยามเจ็บป่วยได้ไข้ เราดูแลเขาเราจะได้ใจ แล้วก็ได้คนมาทำงานในช่วงที่เราหายไปเขาก็กับเราก็จะอยู่กันเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันงั้นฝากความรู้สึกนี้รู้สึกดีๆอย่างนี้เผื่อแผ่ไปถึงทุกคนนะครับ คนเมียนมาที่เข้ามาอยู่กับไทยนะตอนนี้ขอให้พี่น้องชาวไทยเราได้มองเขานะครับว่าเขาเป็นคนที่มาร่วมชะตากันกับเราในฐานะที่เขาเข้ามาใช้แรงงาน เขามาเพื่อช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเราเนื่องจากเราต้องใช้พึ่งแรงงานของพวกเขาคนไทยไม่ทำงานด้านที่พวกเขาทำเพราะฉะนั้นเขามาช่วยเราอยู่แล้วเขามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับเรามากันเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรก็แล้วแต่จะถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ณวันนี้เราเป็นญาติกันเราเป็นพี่น้องกัน ในเมื่อเขาเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเขาเกิดเหตุนี้ขึ้นมาขอความเข้าใจของพี่น้องประชาชนของเราได้ดูแลซึ่งกันและกันนะครับยามเจ็บป่วยได้ไข้ เราดูแลเขาเราจะได้ใจ แล้วก็ได้คนมาทำงานในช่วงที่เราหายไปเขาก็กับเราก็จะอยู่กันเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันงั้นฝากความรู้สึกนี้รู้สึกดีๆอย่างนี้เผื่อแผ่ไปถึงทุกคนนะครับ